สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟอินโดแล้วก็เรียงแรก เกิดอะไรขึ้นไม่ช่างมัน โอเค สำหรับที่นี้เราก็อยู่กับคุณแฮปปี้แจมเมอร์ อีกแล้ว โอเค อย่างแรกเป็นเป็นภาษาไทยก่อน
อ่า add มาด้วย add มาด้วย
มันต้องออก เดี๋ยวแต่ก่อนหน้านั้น ขอไปรับของฟรีก่อน เออช่างมัน มันบอกให้ เดี๋ยวต้อง ล็อกอินหนึ่งคิวหนึ่ง อุ๊ อันไหนรับได้รับหมด
ผมตอนแรกตอนแรก จะแจกก่อนเข้าจำไม่ได้ว่าแจกตอนไหนแต่ได้มาเมื่อวานแล้วก็ไม่รู้ เดี๋ยวเข้าแคทอินโดปั๊บ
อืม อืม frame rate ศูนย์ยอดเยี่ยม อีกแล้ว frame rate ศูนย์นานไป
เขียนว่าไทยแลนด์ในอินโดเจอไทยแลนด์ห้าสิบ มา add มาเลย add มาเลย
แป๊บแป๊บแป๊บ เดี๋ยวก่อนนะ รหัสไม่ถูก โอเค
อุ้ยชุดอุ้ยชุดโกโลย่องใหม่โคตรเท่เลย
ไหนแต่แป๊บ เนี่ยสามห้าห้า สามแปด หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง
เฮ้ยได้ชุดแล้วชุดเป็นผู้ชาย
ห้าหนึ่ง
อันมาจากอินโด
อ่ะเจอแล้ว แอดไปละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเชิญแป๊บนึงลองเชิญลองเชิญได้ชุดนี้แล้วกัน เนี่ยอันนี้ชุดน่าจะชุดใหม่ของโกโลย่อมัน น่าจะมาเลยค่ะ
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่อาจจะซื้อใหม่แล้วอินโดอ่ะ เป็นห้าสิบหกสิบบาทประมาณนี้ ดูชุดดิชุดอะโคตรเท่อะ
เนี่ย
โอ้ดูปิงดิปิงร้อยแปดเลยอะยอด
โอ้ปิงเจ็ดสิบสุดยอด เมาส์ช้าชิบปุ๋งเลย
ดูชุดดิข้างปิงแปด
ทำไมเมาส์โคตรช้าเลยตอนเล่นเป็น
อ่าน อ่าน
ดาว
มากนะอินโดเขาจัดตัวนะ พันหนึ่งของอินโด อินโด
หัวแตก โอ้โหอดัมวิ่ง
First blood.
ช้ามาก
Double kill.
ปิงสองร้อยอ่ะที่ปืนผ่านเก็บใส่แบบนี้
แตก
Double kill.
อุ้ย
ล้างล้างโอ้โห
ไอชุดสิทธิ์ขั้นสูง
Triple kill.
เนี่ยเป็นความ
เอ่อ
นะแม่หรือกดยูค้างอ่ะอินโด
Quadra kill.
อุ้ย
ไอ้นี่แรงแดง
แรง พวกเราไหม วันนอกเจอแล้ว
เล่นปืนใหม่ดีกว่า
เข้าชนสุดละ
เมาเร็วเกิน ทำไมมันรู้สึกว่าเมาส์เร็วกว่าปกติตอนเล่นเป็นอดัม
ช่วยด้วย
ปากเสียนะแบบโคตรเร็วอ่ะ
ขอโทษ
มาดิโอ๊ค
อืมเอฟ แสดงเอฟเฟกต์แสงดีกว่า
First blood.
ก็เมื่อกี้ตั้งค่าอยู่อ่ะ
ทำไมเหรอ
ตั้งค่า
มันจะขาเลย ก็เห็นบางอย่างอ่ะ เดี๋ยวก็
เดี๋ยวแป๊บนะขอไปดูของฟรีแป๊บว่ามีอะไรบ้าง ลืม
คืออันนี้คือเราเหรอ
อืม
หัว ทำไม่ได้
เฮ้ย หมุนรอบแรกฟรี หมุนรอบแรกฟรีด้วย
มีอะไรอ่ะ เออไม่ใช่คำว่าเปียอยู่ตอนเราอยู่อ่ะนี่เป็นไทย
ถ้าทุกลักถ้าลัคกี้ทุกอันมันไอ้นี่ถ้ามันฟรีหมดเลยก็ ก็ดีสิ
เบียร์ เออแต่ตอนนี้เขาอินโดมันมีให้อะไรวะ มีมีให้สุดไอ้ก็ใช้ได้ว่าสปอร์ตอ่ะ รถสดอ่ะ แล้วก็ปืนหัว
อืม
อยู่อยู่ เรื่องอะไรแม่เหรอให้หนู แล้วก็แล้วก็อ่ะ
อืม
อ๋อ เฮ้ยโอ้โห
ตอนนี้ฟาร์มเลเวลก่อนดีกว่า เออผมกดเข้าแล้วอ่ะ
อ้าวไม่มาเถอะมันเถอะเอาชนะหรือยังเอาไป นี่คือสองรอบนี้
การเล่นเซิร์ฟอินโดนี่มัน ทำไมเหมือน ping น้อยกว่าเดิม ping เล่นหมดทั่วไปแล้ว ping อยู่ที่ห้าสิบกับสี่สิบอะ ไม่ถึงเจ็ดสิบเลยซ้ำ เวลาตั้งค่า ค่าเอฟเฟกต์ตอนแตะ เอฟเฟกต์ปุ่มตอนแตะนี่มันไม่รู้อ่านยังไงลืม
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
เออแป๊บแป๊บแป๊บ ฮัลโหล
ฮัลโหล
เมื่อกี้พูดอะไรนะ
เอฟเฟกต์มาแข่งเอฟเฟกต์
เล่นบนมือถืออะเหมือนเล่นบนมือถือ ตอนเล่นเซิร์ฟไทยครั้งแรกไม่เคยเห็นสอนแบบ
แม่นางรอง
เออ
โอ้ยโอ้ยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละคือนี่แต่มันทำเป็นไม่ได้แต่
เมาส์ช้า
ปรับดิ
ปรับตรงนี้ดีกว่า
ตัวละครมาเรื่อยๆเลยรู้สึกว่าตัวละครเนี่ยจะอินโดเวลาสมองมันจะออกโคตรง่ายเลย
อันนี้คือสุ่มเสียเฟสหรือสุ่มฟรีนะ
ส่งไปสู่แค่ตัวละคร
อุ้ยเจออินโด ก็มาดี มาดีอินโดไทยหัวเต็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเปล่าบอก
ไม่รู้
เป็นอินโดน่าจะเยอะกว่า
อดัมวิ่งอืดมาก
เอาแล้ว
เจอบอทอีกละ บอทส่วนใหญ่จะใส่ชุดก๊อต บอท ที่แน่นอนว่าบอทก็คือมันจะนั่นแหละ
ก็จะ
อุ้ย คือคุ้นๆ ผมว่าใช่ เป็นแบบเดียวลูกสอง สุ่มฟรีนี่ก็สุ่มในไหนอะ
อะไรนะ
สุ่มฟรีสุ่มในไหนอะ
หนึ่งบริอันนั้นไอ้โกโลโลอ่ะ
อ๋อ
นั่นแหละที่ครั้งเดียวคือไอ้คือแล้วก็ส่งอีกหนึ่งครั้งก็ได้ตัวละครแล้วเนี่ย
อืมมีกูน้อยมาก
แล้วก็มีครั้งแรกมีโกโลโลด้วย มีของโกโลโลเนี่ยสุดยอดเลยนะ ของงานโกโลโลอ่ะ
ว้าว โอ้โห ตัวนี้ก็มี เออเดี๋ยวก่อนนะ โลล่าก็มี อ่านไงเนี่ยโปรแกรมอัดบัง หัวคุงก็มี สเตฟี่ก็มี
หัวผม อือฮึ
ฮิตแมนก็มี
อือ
โอ้โหมีหมดทุกตัวเลยมั้งเนี่ยเกือบ
เกือบเกือบเกือบที่เขาดูตัวละครใหม่ เขาดูตัวละครใหม่ ตัวที่ประเทศไทยยังไม่มาก็คือตัวอื่น
รูส
ไม่มี โมโทล่ามาเลยอะ
เด
โมโทล่ามาเลย
โมโทล่ามาแล้ว
All you'll see is the back of my jacket.
อ่าแล้วไอเนี่ย อันมาโลอ่ะ
อัลวาโรเอ่อ คุ้นดะมันรู้สึก ไปออกเสียง
Let's go full throttle.
เสียงอันโตนิโอมากกว่าเดี๋ยว โมโทล่า โมโทล่า ลืม หมดทั่วไปหมดทั่วไป
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวโดดโดดคนที่ไหนนะ
อืม โอเค
ระหว่างลืมลืมลืมเอ้ยสองสี่สอง
สองสี่ละกัน
สองสี่ได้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 เมื่อก่อนอ่ะเขาจะมาสี่คนไหม
สบายแค่บอทอะ ถ้ามีปืนนะ
สี่คน เป็นคนดีนะ เราต้องเอาปากเป้าเป้าหาเลย
อัดมาสิบสามนาทีแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ยเจอแรงแดง เจออดัมแรงแดง
เหรอดูยังไงอ่ะเออวะ เดินไง
ไม่ใช่อดัมเออแอนดรู
เดินดู
ที่เห็นนะถ้า อันนี้ตัวอะไรนะลืมชื่อ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
เดี๋ยวชุดไอ้ก่อนเลยยอดที่คุณสุ่มมาน่ะมันชุดในละในเอ่อกล่องสุ่ม ที่เสียแพ็ค นี่หว่า ผมลงพีค พีคดูท่าจะเทพไม่มีเอาบ้านจมดิน ก็เรียกว่าบ้านจมดินมาโจ หืมนั่นคนหรือเปล่า
เจอคนคนจริงนะ เจอคนจริงก็ไม่ใช่
อุ้ย เจอคน คนจริงๆ
เดินเล่น เดินไม่ได้แต่เดิน เจอคนไทยอ่ะ
หัวแตกหัวแตกด้วยปืนพัดมา มันมากันคนมันมาคน เดียวอ่ะ
เหรอมันดาวไหมมันดาวไหม
ไม่ดาว
อ๋อก็ตาย
อุ้ยมีนกลงมาจากฟ้า เตะไปซะ
ง่ายจังวะ
สังหารสองคนอย่างเร็ว
เออไม่นะ เดี๋ยวผมอุ้มบอกว่าไม่เคยอยู่ซื้อ ประเด็นเดียว
เดี๋ยวตอนอัดคลิปเสร็จแล้วมาประชุมกันเรื่องชื่อคลิปกันดีกว่า
เปลี่ยนไปแล้วก็อันนี้ไงตะลุยเซิร์ฟอินโดรอบแรกอ่ะ
โอ้ สปอยคุณถ้าผมตั้งชื่อนี้คนดูน่าจะรู้กันหมดจะจำไม่ใช่ จะเก็บปืนพัดมาทำไมบักหา
เปลี่ยนไปอยู่ว่าตะลุยเซิร์ฟอินโด
ใช่ ทำไม
คุณคือคุณ
ทำไมเคียวอ่ะเอ้ยเจอคนเจอคนคนหรือบอทนั่นน่ะ ดูท่าจะบอท หัวแตก ดาว
เฮ้ยบอกมันมากันสี่คนเลยอะ
แตก บอทปะ
เอาเอา
โอ้จะเก็บปืนมัด จะเก็บปืนมัดมามันทำไม ซื้อกระสุน เอ็ก เอ็ม จี แล้ว ปืน
ไม่คือสองร้อยมีกระเป๋าสามชั้น
ผมก็มีกระเป๋าสามโดยไม่ต้องซื้อ ทำไมมันเล่นดูเล่นง่ายกว่าไทยอ่ะ ไทยนี่จะตาแรกแรกของ วันตาแรกของรอบแรกที่เล่นออก มันก็หากระเป๋าสามยากจังจะเก็บไป
มันหาอีกตัวหนึ่งอะหาไม่เจอหาไม่เจอ
เดี๋ยวไปกลางพีคแป๊บว่ามีตัวไหม อุ้ยเจอแล้ว เจอบอทด้วยหัวเต็ก อู้มันมี วี เอส ด้วย
แล้วยังไง
ใช่บอทยิงง่าย เจอคนแล้วยิงยาก
โคตรเร็วเลยโคตรไหนตา
อดัมนี่อืดเกิน
หรือว่าที่ตัวอย่างที่ไม่เคยแข่งไม่ดีอะ
ใช่ อู้ เจอคนที่บ้านโรงเรียน
เดี๋ยวเมื่อกี้แข่ง
เอาปุ่ม บี นี่หว่าปุ่มไอวอ นั่งไอวอแบบโง่ๆ ผมเจอไปแล้วสองลูก อู้เจอธง นี่บอทหรือคน ไม่
เอาเป็นว่า
ของอย่างฟูเลยตัวเนี้ย มันจะสอนเปิดกระเป๋าแล้วก็ลากหน้าจอ
หารอจะจะ
เออ คิวอินโด คิวบอทอินโดไปห้าตัวแล้วเนี่ย
ของเป็นสี
เจอคนแล้ว โอ้ยบีนี่หว่า เฮ้ย นี่คือมันไม่เห็นจริงๆเหรอเนี่ย บอท บอทครับบอท วัดแตก
เออว่ะพูดถึงพูดถึงไอ้ว่าตัวมันสามลูกแล้ว
โอ้ ไอวอลผมหมดแล้ว การงัด
นะเดี๋ยวลองหาคนที่สร้างห้องแบบโหวตพวกเราแบบถ้าการตัดกระสุนเราดูนะ
อืม
แล้วก็โหวตอีกที
ก็ดี เพราะผม
ก็ส่วนมาก ก็เราจะติดง่ายนี่แต่ว่าเขาไม่ค่อยเล่น
ใช่ อุ้ยเจอคนเจอคนบวกกันอยู่ตรงพีค
มือถือใช่ไหม
ในแผนที่
คนรู้ว่าคนรู้ว่า
คน น่าจะคน น่าจะน่าจะคนแหละ คนแหละ
โอ้อีกอีกหนึ่งโฟกัสส่ง
เออ สรุปมันบอทหรือคนเนี่ยมันวิ่งอย่างนี้ โอเค ไอตัวนี้คน แต่ก็ไม่เท่าไหร่อะครับ เดี๋ยวลากหัวโชว์ โอเค ไอ้นี่คน โอ้ ศูนย์รวมบอท
แบบไหน
บอทเพียบ วัดแตก มีตัวไหนอยากเจอดีอีก ไอตัวเปิดวงนี่เอง
อันนี้คือ ไม่มากเลย ได้อยู่นะเนี่ย
โอ้ ผมฆ่าไปสิบเอ็ดตัวแล้ว เออ ผมก็มีฟองควงนั่นแหละจะเก็บฟองพกมันทำบักห่า อ่า คนอีกแล้ว ไม่บอท บอทหรือคนก็ไม่รู้
ถ้าคนอ่ะจะเก็บของแล้วก็ไอ้ตัว ที่จะเห็นอ่ะ
นี่น่าจะบอท
ไม่มีเห็นชื่อบริษัทเนาะคล้ายๆภาษา
นั่นไง บอทอยู่นั่น บอทหรือคน คนหรือบอทไม่รู้ คน โอเคคนคนคน ไม่บอท
ก็เจอตัวเป็น
หัวแตก โอ้ยาอีกแล้วไม่มี โอ้โหมีกระสุนมียาสิบเอ็ดกล่อง มียักษ์ก็รู้ว่าเล่นเซิร์ฟฮินดู อินโดนีเซียมันง่ายมากขนาดนี้ ใช่
โอ้บัตรมาเป็นตี้เลย
อู้เจอบอทอีกแล้ว เจอบอทปะทะกัน เจอบอทปะทะคนอีกแล้ว นี่บอทหรือคน น่าจะคนเพราะมันวิ่งดีมาก คนแหละ
ก็น่าจะใช่
โอเคคนชัวร์เลย มัน มันแต่งตา มันแต่งกายได้ไม่เข้ากันเลย
โอ้บัตร รุมบัตร
มานี่ หัวแตก
หัวแตกเลยว่าไม่มาแล้วเนี่ย
ว้าว คุณฆ่าไปกี่ตัวแล้ว
ใช่
ผมสิบห้า โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เอิมตัดมันก็ใช่
อืม ต้องใส่ end screen ยี่สิบวิสุดท้ายด้วยอ่ะ
ต่อเล่นจะเดี๋ยวลองไปหา เปิดให้เขาเล่นได้อ่ะ ถ้าเราจะเป็นอะไรที่ดี
อืม เดี๋ยว
เฮ้ย
ถ้าห้องที่เปิดให้คอมเล่นได้แสดงว่า จี เอ็ม เล่นอยู่ ก็มาดิ มาดิ
พี่ผมยาก
ฮอนเก็บปืนพกมา